Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast
สวัสดีครับ ผมคิดมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคิดมาก Podcast EP นี้ EP 6 แล้วนะคะ คุณศรดิวค่ะ
มาเร็วมาก ศรคิดมากครับ
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรคะคุณศร
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการเป็นตัวเอง เพื่อเป็นความสุขกันครับคุณดิวครับ
ชื่ออาจจะดูแบบซับซ้อนนิดนึง แต่ว่ามันมีที่มาใช่ไหมคะคุณศร
ใช่ครับ
ที่มาของประเด็นใน EP นี้คืออะไรเอ่ย
ต้องเล่าให้ฟังครับคุณดิวครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ระหว่างที่เราออกอากาศเนี่ย คนยังเล่น Clubhouse อยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
แต่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยคนเล่น Clubhouse เยอะมาก
อ๋อใช่
และผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห่อมากครับ ถ้าคุณดิวจำได้เนี่ยจะเห็นผมเกือบทุกวันเลยทาง
ค่ะ
Clubhouse นะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
<chuckles> เป็น follower <laughs>
ใช่ครับ คือนึกว่าตัวเองเป็นดีเจวิทยุไงหรือยังไงไม่ทราบนะโอ้แต่สนุกสนุกครับ
สนุกดีนะคะ <chuckles> ค่ะ แล้วเราก็ได้อะไรจากการเล่น Clubhouse ด้วยเนาะ รวมถึงหัวข้อนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
มันยังไงคะ
มันเกิดจากการที่ผมเนี่ยคือปกติเนี่ยผมเนี่ยจะเอารูปปกหนังสือตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ
ค่ะ
คือไม่มีเจตนาลึกลับซับซ้อนอะไรครับหนึ่งคือไม่หล่อนะครับ สอนไหนๆไม่หล่อแล้วก็ขอขายหนังสือหน่อย
<laughs> ไม่จริง <laughs> ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ ก็เลยขึ้นเป็นปกโปรไฟล์ ทีนี้เนี่ยก็เกิดว่าวันนั้นก็เปิด
ค่ะ
Clubhouse เพื่อมารับทราบประเด็นพูดคุยกับน้องๆปกตินะครับ
ค่ะ
มีน้องคนหนึ่งขึ้นมาถามครับ คือเขาดันไม่ได้ถามเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์การใช้ชีวิต เขาถามว่าเนี่ยพี่หนูถามหน่อย หน้าปกพี่โตขึ้นมาเป็นความสุข แล้วตอนเด็กพี่เป็นอะไร
<chuckles> น่ารักจัง ค่ะ
ยอมรับว่าหลังจากได้ยินคำถาม
อึ้งไปเลย
อึ้งไปเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อึ้งไปประมาณ2วิแล้วคิดแต่ว่าเราจะตอบหล่อๆยังไงวะให้ยังหล่ออยู่
แต่ได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ว่าไงคะ <chuckles>
คือสุดท้ายเราก็เอาเบรกความจริงมาตอบ
อา
ว่า ก็ถามว่าตอนเด็กเป็นอะไร ก็นึกย้อนว่าเราตอนเด็กเราเป็นอะไร
ค่ะ
อ๋อก็อยากเป็นทุกอย่างเลยผมเป็นคนมีความฝันเยอะ
ค่ะ
ตอนเด็กอยากเป็นทนายความ อยากเป็นนักเขียน
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเคยอยากเป็น
อา
เด็กปั๊มด้วยนะครับ มีความรู้สึกว่าการเช็ดกระจกหน้ารถมันเท่ดี
<chuckles> เท่กระเป๋ารถเมล์แกร็บๆก็อยากเป็นเนาะ <laughs>
คือรู้สึกอยากเป็นทุกอย่างเลย
ค่ะ
แต่ผมพบว่า ผมอยากเป็นทุกอย่างยกเว้นอยากเป็นตัวเองอะ
อืม
คือเราเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเรา
อา
แต่พอโตขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
ผมพบว่าผมไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการผมเป็นมาหลายอย่างนะ ทุกวันนี้ก็เป็นนักเขียน
อืม อืม
อีกด้านหนึ่งก็เป็นพนักงานประจำ
อา
แต่สิ่งที่ผมอยากเป็นที่สุดทุกวันนี้คือผมอยากเป็นตัวเอง
อืม
อยากเป็นตัวของตัวเอง
อืม
และการเป็นตัวของตัวเองนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข ก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยตอบเข้าไปว่าตอนเด็กเป็นคนอื่นแต่โตขึ้นมาเป็นตัวเองเลยเป็นความสุขอะไรแบบนี้ครับคุณดิวครับ
อืมอืมก็เลยเป็นที่มาของ EP นุเป็น
ใช่ครับ
EP นี้ก็คือเป็นตัวเองเพื่อเป็นความสุขก็คือจากหนังสือโตขึ้นมาเป็นความสุข
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วแบบเหตุผลที่ควรจะเป็นตัวของตัวเองคืออะไรอะคะคุณศร
เพราะไม่มีใครเป็นเราได้ดีเท่าเราอีกแล้ว
อืมลึกซึ้ง
แล้วเราก็ไม่มีทางเป็นคนอื่น
ได้ดีเท่าเขาอืม
ได้ดีเท่าเขาใช่ครับ ผมเป็นคนชอบดูกีฬาครับคุณดิวครับ
ค่ะ
โลกจะมีเปเล่2และมาราโดน่า2เสมอ
อา
แต่เปเล่2และมาราโดน่า2เนี่ย
ค่ะ
จะไม่เคยมีใครที่ประสบความสำเร็จเลยสักคน
เออ
คนที่ประสบความสำเร็จได้คือคนที่กลายเป็นเลโอเนลเมสซี่
ค่ะเป็นเขา
คือคริสเตียโนโรนัลโดคือเป็นตัวเขาครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะเป็นคนอื่นนะ คุณไม่มีทาง
อืม
ประสบความสำเร็จเพราะสุดท้ายคุณเป็นได้แค่ copy one
อืม
ของเลียนแบบ
อื
ถ้าคุณจะเป็น
ม
real one คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีเหตุผลอีกว่าทำไมการที่เราเป็นเราอะ เราถึงเป็นได้ดีกว่าคนอื่น
อืมอืม
นะครับและทำไมการที่เราเป็นคนอื่นเนี่ยเราถึงเป็นได้ไม่ดีเท่าเขา
อืม
ครับ
ซึ่งการเป็นตัวเองเนี่ยมันก็เป็นส่วนส่งเสริมให้มันมีความสุขในชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อันนี้คือ point เลยครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรก็ตามหรือเป็นอะไรก็ตาม นั่นมันคือธรรมชาติของเรา
ค่ะ
การที่เราทำอะไรก็ตามที่มันเป็นธรรมชาติของเราจริงๆหรือเป็นในสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเราจริงๆอ่ะ มันทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมันทำให้เราไม่ขัดเขิน
อืม อืม
แต่การที่เราต้องเป็นคนอื่นฮะ มันฝืนมันไม่ใช่
อืม
เหมือนเราเดินตามรอยเท้าของคนอื่นนะครับ
อืม
ยังไงมันก็ไม่สบายหรอกครับแม้ไปทางเดียวกันนะ
อืม
บางทีเราไปทางเดียวกันวิถีเดียวกันแต่ถ้าเราเดินด้วยรอยเท้าของเราเองจังหวะก้าวของเราเองอ่ะ
ค่ะ อาใช่
มันย่อมเป็นจังหวะก้าวที่มีความสุขมากกว่าและไปได้ดีมากกว่าเพราะอย่างนั้นนะครับ การเป็นตัวเองอ่ะ มันถึงเป็นสิ่งที่มีความสุข
อืม
นะครับ
ก็เป็นต้นกำเนิดแห่งความสุขในการเป็นตัวเองเนาะแต่ว่าอันนี้คือมันจะแยกกับการที่แบบเรามี
ใช่ครับ ใช่ครับ
idol
โอ้ย
เนาะอันนั้นไม่เหมือนกันใช่
ต่างกัน ไอดอลคือแรงบันดาลใจครับ
อา
ผมเล่าให้ฟังก็ได้ว่า ผมเนี่ย มีไอดอลเป็น นักกฎหมายท่านหนึ่ง
อา
เป็นทนายความ
ค่ะ
โหพี่เขาพูดเก่งมากเลยชอบแต่ถามว่าสุดท้ายผมเรียนกฎหมายนะแต่ผมก็ไม่ได้เป็นทนายความ
อา เออ
แต่ว่าคือไอดอลอ่ะเขาจะไกด์เราให้เรารู้ว่าเราอยากเป็นอะไร
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วพอเราเป็นแบบเขาอะเราก็ต้องเป็นในเวอร์ชั่นของเราเอง
อืม
เหมือนกับผมเป็นนักเขียนเนาะ
อืม
ผมก็ต้องเป็นนักเขียนในเวอร์ชั่นของผมเอง
อา
ผมไม่สามารถเป็นนักเขียนที่เขียนแบบคนอื่นได้อะนึกออกไหม
อ๋อใช่ค่ะ
ต่อให้เขียนแบบคนอื่นได้ผมก็คงเขียนได้แค่เล่มเดียวมั้ง
อา
เมื่อผมไม่สามารถออกมา20เล่มได้เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นน่ะ มันยั่งยืน มันมั่นคงที่สุดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันคือรากฐานความเป็นเรา
อา
ใช่ครับ
แล้วคือคนที่ฟัง Podcast ของเราเนาะจะมีน้องๆเด็กๆวัยรุ่นเยอะซึ่งตอนแรกอาจจะแบบไม่รู้จริงๆว่าการเป็นตัวเองของตัวเองของตัวเองเนี่ยมันคืออะไรแล้ววิธีการค้นหาตัวเองอะมันคืออะไรคะคุณศร
ครับ อืม วิธีมันไม่มีทางลัดวิธีเดียวคือใช้ชีวิตครับ ต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็มาถามตัวเองอ๋อแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า
อืม
แม้แต่การเป็นตัวเองอะ
ค่ะ
มันก็เปลี่ยนไปตามวัยนะ
อืมจริง
ผมตอนเป็นเด็ก
ค่ะ
กับผมเป็นตอนเนี้ยบางทีมันก็ผมคนละคนกัน
อืม
ผมเป็นตอนเด็กเนี่ยเป็นคนขี้อายมากครับไม่กล้าพูด
จริงเหรอคะไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับ จริงครับให้มาพูดแบบเนี้ยพูดไม่ได้พูดไม่เป็น
<chuckles> อา
แต่พอโตมาโดยอัตโนมัติโดยอำหน้าที่โดยอะไรต่างๆมันก็สร้างตัวตนของเราขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้เราพูดแบบเนี้ยขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ตอนเป็นเด็กเราเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมอะไรแบบเนี้ยโตมาเราก็เป็นเราอีกแบบตอนเด็กเรามีความฝันอีกแบบโตขึ้นมาเรามีความฝันอีกแบบ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้แปลว่าตอนนั้นไม่ใช่ตัวเราแต่มันคือตัวเราอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะ อืม
ผมชอบเปรียบเทียบว่าคนคนหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนซอฟต์แวร์มือถือครับ
อืม
เรายังเป็นสมมติขออนุญาตเปรียบเทียบว่าเราก็ยังเป็นมือถือซอฟต์แวร์นี้แหละ แต่เราต้องอัปเดตเวอร์ชันไปเรื่อยๆ
อา
แต่การที่เราอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้เป็นตัวเองแต่เราเป็นเราที่ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆต่างหาก
อืมง่ายๆก็คือมองให้เห็นภาพก็คือเช่นหนังสือเล่มเดียวที่คุณเคยอ่านตอนเด็ก
ครับ อืม ครับ
หยิบมาอ่านตอนนี้คุณก็จะรู้สึกกับมันคนละแบบอันเนี้ย
เพราะเราไม่ใช่คนเราคนเดิมที่เราอ่าน
ใช่ก็คือการเป็นตัวเอง
อืม
ที่เป็น up version ขึ้นมาเออมีความคิดอะไรที่ตกตะกอนกับมันที่ต่างไปจากเดิมซึ่งตัวเองตอนเด็กก็ไม่ได้ผิด
ใช่ครับ ใช่ อืม
ตัวเราตอนนี้ก็ไม่ได้ละทิ้งตัวเราเองในตอนเด็กเนาะ
ก็ไม่ได้ผิด อืม ครับ
อืม
มันเหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมและวัยอะครับที่เราเติบโตเนี่ย มันก็ได้นอมตัวตนของเรามาใหม่ขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันนะครับคุณดิวครับ
ค่ะ อืม
อย่างคุณดิวเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองตอนเนี้ยกับตอนเด็กแตกต่างกันไหมอะไรยังไงเงี้ยครับ
จริงๆก็มีจุดที่ ยังเป็นตัวเองอยู่แล้วก็เป็นจุดที่เปลี่ยนไปเนาะ
อืม อืม
คือตอนเด็กๆเนี่ย
ครับ
เราอาจจะมีแนวความคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งโตมามันก็อาจจะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราเด็กจังเลยนะอะไรเงี้ยเรามุ่งมั่นกับอะไรบางอย่างซึ่งตอนนั้นมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเนาะแต่ว่าพอโตมาเราก็อาจจะแบบมองกลับไปแล้วแบบโอ๊ยเรื่องนั้นมันแค่นิดเดียวเอง
ครับ อืม อืมอืม อื
แต่เราก็คุยกับตัวเองมาตลอดใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะไม่ดูถูกตัวเองในอดีตอันนี้ดีมากเลยนะคะคืออันนี้มาแชร์กันเนาะคือ
ม ครับ อือฮึ ครับ อา
การคุยกับตัวเองเรื่อยๆคือดิวอะจะเป็นคนคุยกับตัวเองอย่างที่เคยบอกคุณสอนแล้วว่าจะถามตัวเองเรื่อยๆว่าอีก5ปีข้างหน้า
อา อาๆ อืม ครับ อืม อืม
เราเห็นตัวเองเป็นอะไรอยู่ตรงไหนและทำอะไรอยู่
ยังไงอืม อืม อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น100% อย่างที่เราคิดหรือว่าตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เกือบ
อืม อืม ครับ
แล้วก็เป็นตัวเองที่มีความสุขในระดับหนึ่ง
อืมๆ ครับ อา
อืมใช่แล้วก็คือพอเรามองย้อนกลับไปเราก็จะไม่ดูถูกตัวเองเช่นแบบ
ครับ ครับ
เราจะไม่รู้สึกว่าตอนนั้นเราแย่จังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยจะเป็นตัวเองเพื่อให้มีความสุข
อืมๆ เพราะผมว่าเราก็เข้าใจตัวเองนะวันนั้นนะ
ใช
ว่าด้วยวัยขนาดนั้น
่
วุฒิภาวะของเราตอนนั้น และเงื่อนไขในชีวิตของเราตอนนั้นน่ะ ถ้าย้อนกลับไปเลือกอะ บางทีการเลือกตอนนั้นมันก็เป็น best choice ของตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่คือเหมือนแบบมุมมองเราเปลี่ยนไป
อืม อืม
สังเกตได้ง่ายๆแบบเป็นรูปธรรมเลยแววตาเรามันก็เปลี่ยนไปแล้วอ่ะคือสมมุติเราอาจจะเคยมีรูปในตอนเด็กลองดูสิคะคือมันมีช่วงนึงในชีวิตที่เดียวรู้สึกว่าเฟลมากๆเลย
อาๆ ใช่ๆครับ อืม อือ ๆ
คือเป็นช่วงที่แบบเราเพิ่งคลอดลูกแล้วรู้สึกว่าแบบฮอร์โมนมันสวิงอะค่ะ
อา อา ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลย
อืม
แล้วเราก็ไปดูรูปเรา
อืม
ตอนแต่ก่อนที่แบบเพิ่งเรียนจบรู้สึกว่าชีวิตโอ๊ยมันเป็นตามความฝันเราได้อยู่ในวงการที่เรารักเราชอบอะไรเงี้ยเราได้ทำหนังสือที่รู้สึกว่ามันเป็น mini me ของเรามาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
ครับ อืม อาอืมๆครับ อืม อืม ครับ อืม
แล้วแบบแววตาเราสดใสมาก
อืม
แล้วเราก็มองกระจกคนคนนี้คือใครแววตามันไม่ใช่
อืมอืม ๆ
ทีนี้ก็เลยได้นึกย้อนตัวเองว่าแบบ ที่เคยถามว่าถ้าเราย้อนตัวเองย้อนเวลาได้เราอยากย้อนเวลาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
เราก็เลยได้ค่อยข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้อยากย้อนเวลา
อ
เพราะเราอยากืจะเก็บแววตาแบบนั้นไว้
ม อืมอือ
คือถ้าสมมุติว่าเราในวัย30กว่าเนาะ
ๆ อือๆ
ได้ย้อนเวลากลับไปเป็นตัวเราเองในวัย10กว่าๆหรือ 20กว่าๆอย่างเงี้ยแววตาของเราและความรู้สึกกับการเรื่องต่างๆอ่ะมันไม่เหมือนแล้วมันจะเป็นตัวเองในอีกเวอร์ชันนึง
ครับ อา อืม ๆ
ตัวเองในเวอร์ชัน 30.0 อะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับ ก็เลยถามคุณดิวต่อว่า แล้วแววตาในวันเนี้ยครับ
ค่ะ
มันย้อนกลับไปเป็นเหมือนแววตาตอนที่เป็นเด็ก หรือมันยังเป็นแววตาวันเดียวกับที่มองกระจก หรือไม่ใช่แล้ว หรือว่ามันเป็นแววตาใหม่อีกแววตาหนึ่ง
มันเป็นอีกแววตาหนึ่ง
อืม
เราทุกวันก็เปลี่ยนไปเหมือนที่คุณศรบอกใช่แต่ว่าเราแค่รู้สึกเข้าใจมันแล้วก็มีความสุขกับสิ่งนั้นมากกว่า
ใช่ไหม ใช่ไหม อืม ครับอืม อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวว่าคุณศรก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือของผมเนี่ยเนื่องจากเราเป็นคนเขียนหนังสือ
ค่ะ
หนังสือเนี่ยมันเป็นรอยเท้าแบบหนึ่งของเราเหมือนกัน คือตอนอ่านหนังสือเล่มแรกครับ เขียนมา
ค่ะ
20 เล่มนะ
โอ้
เล่มแรกเนี่ย ประเด็นที่เราให้ความสำคัญ เรื่องที่เราพูดถึง
ค่ะ
ภาษาที่เราใช้ มันก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ค่ะ
มาเล่ม 20 เนี่ย ภาษาที่เราใช้ ประเด็นที่เราให้ความสนใจก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถามว่า 1-20 คือตัวเราไหม ระหว่างทาง 1-20 คือเราหมดครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นเราที่เติบโตขึ้น เปลี่ยนแปลงไป คำว่าเติบโตขึ้นอาจจะไม่ได้หมายว่าดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ วันนั้นมันก็ดีที่สุดสำหรับวันนั้นแล้ว
ค่ะ
อะไรแบบนี้ครับ
ใช่ๆอันนี้เห็นด้วยเพราะว่าเคยอ่านแบบบทสัมภาษณ์พวกนักเขียนดังๆเช่นสตีเวนคิงหรือว่า
อืม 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 อืม
ใครหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่กล้าอ่านงานของตัวเองเมื่อแบบ10ปี5ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่านแล้วอยากจะแก้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆนักอ่านที่เป็นแฟนเขาก็รู้สึกว่า
ครับ อืม อืม
มันคือความสนุก
ใช่
ในส่วนในจุดนั้นที่นักเขียนเป็นซึ่งนักเขียนเขาก็บอกเองว่าถ้าให้ตอนเนี้ยให้เขียนงานแบบนั้นอีกเขาก็ทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ จริง ๆ คำชมในการเขียนหนังสือที่ผมชอบที่สุด ไม่ใช่คำชมว่าเขียนดีจังเลย
ค่ะ
แต่คือคำชมที่ว่าอ่านแล้วเหมือนรู้สึกว่าเราได้โตขึ้นไปด้วยกันจังเลย
อืมอันนี้ชอบนะเออ
ใช่ใช่ครับมันทำให้เห็นว่าเขาก็โตเราก็โตมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนักอ่านนักเขียนที่
อืม
วิวัฒนาการพัฒนาไปพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมดีจังเลยเนาะอืมแล้วแบบ
ใช่ครับ
นี่เนาะมันก็คือการเป็นตัวเองมันช่วยให้เรามีความสุขแต่ถ้าเกิดว่าเรายังแบบค้นหาไม่ได้จริงๆคือเป็นตัวเองแล้วแหละรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเองแล้วแต่แบบยังไม่มีความสุขอะค่ะทำยังไงดีคะคุณศร
อืม ต้องตั้งคำถามคุณดิวเหมือนกับที่คุณดิวเพราะว่าเราต้องลองคุยกับตัวเองนะครับ
อืม
บางทีเราคิดว่าเราเป็นตัวเองนะ แต่เราเป็นตัวเองอย่างที่เราต้องการจริงๆหรือเป็นตัวเองบนความคาดหวังของคนอื่นอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
เราก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ อืม
ก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วก็พยายามค้นหาจะได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบก็ไม่เป็นไรแค่เราได้คุยกับตัวเองก็พอแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายคำตอบได้แน่นอนแต่ว่าช้าหรือเร็วยิ่งเราใช้ชีวิตมากเท่าไรใช้ชีวิตตามความรู้สึกของเรามากเท่าไรคำตอบจะยิ่งมาเร็วมากขึ้นเท่านั้นครับ
อืม อืม
ครับ
โอเคค่ะสำหรับการเป็นตัวเองเพื่อเป็นความสุขใน EP 6 นี้นะคะเราก็เดี๋ยวเรา คุยกันสั้นๆเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ทุกคนแบบใครมีคำถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาแชร์หรือว่าอยากให้เราช่วยวิเคราะห์
ครับ อืม ครับ ครับ
หรือว่าแบบวิธีการในการดำเนินชีวิตหรือว่าการที่วิธีก่อนที่จะเป็นตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็มาแชร์กันไว้หรือว่ามาสอบถามไว้ก็ได้
อืม ครับ ครับ ได้เลยครับ
เนาะ แล้วก็เพราะว่าเราจะมี EP อื่นๆต่อๆไปเรื่อยๆแน่ๆเนาะแล้วก็มาคุยกันในประเด็นต่างๆอะไรเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทั้งดิวแล้วก็คุณศรเนาะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ก็ต้องลาไปก่อนกับคิดมาก Podcast เนาะก็
ครับ
สามารถฟังเราได้ที่ Spotify SoundCloud YouTube Podbean แล้วก็
อืม ครับ
www.amarinbooks.com นะคะก็ต้องฝากตัวไว้ด้วยเนาะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็ EP หน้าเราจะคุยกันเรื่องประเด็นอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกัน
ใช่ครับต้องติดตามครับ
ค่ะ เนาะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
บางครั้งเราอยากเป็นคนพิเศษสำหรับใครสักคน พยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นคนที่ใช่ เป็นที่ถูกใจสำหรับคนอื่น แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเราเป็นคนพิเศษอยู่เสมอ อย่างน้อยก็สำหรับตัวเราเอง เป็นเราคือพิเศษ ผลงานเล่มใหม่ล่าสุดจากคิดมาก นักเขียนผู้มองโลกในมุมต่าง ที่มีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านคน พบกันได้แล้วที่ amarinbooks.com เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks